สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 ค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้จะเห็นได้ว่า ความร้อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาว ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง และมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ คาดการณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงจากแบบจำลองในวันที่ 22 และ 23 นี้พบว่า ในวันที่ 22 ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่าง ส่วนวันที่ 23 นี้พบว่า บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ พยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้น 24 ชั่วโมงในช่วงวันที่ 22 และ 23 นี้พบว่า บริเวณประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นและมีอากาศร้อน กับมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน วันนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันนี้ จนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตาก อุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส บริเวณภาคกลาง มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออก มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th สำหรับจังหวัดต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ไว้ด้วย ส่วนชาวเรือขอให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน